ใครที่กำลังหาเครื่องโกนหนวดที่ใช้งานและพกพาได้สะดวก ต้องเครื่องโกนหนวดรุ่นนี้เลยครับ ด้วยดีไซน์ด้ามจับสุดพิเศษช่วยให้จับได้ถนัดมือจึงโกนได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แถมตัวเครื่องยังมีกล่องเก็บอย่างดีและสวิตช์ล็อกสำหรับเดินทาง นอกจากนี้ประสิทธิภาพการโกนก็ไม่น้อยหน้าใคร เพราะมีระบบ Nano Edge สามใบมีดมาพร้อมกับที่เล็มหนวดแบบเด้งขึ้น ช่วยให้ตกแต่งหนวดได้อย่างมืออาชีพ ทั้งยังมีมอเตอร์แนวราบแบบพิเศษของ Panasonic ที่ให้พลังงานอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอจนแบตเตอรี่หมด เรียกได้ว่าโกนได้แรงดีไม่มีตกเลยครับ เครื่องโกนหนวดไฟฟ้ารุ่นนี้มีใบมีดสามใบซึ่งหุ้มด้วยฟอยล์อย่างดีบวกกับเทคโนโลยี Nano Edge ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการโกน โดยจะเป็นการโกนที่โคนหนวดทำให้มีความเรียบเนียนและไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหน้า อีกทั้งรุ่นนี้ยังใช้โกนได้ทั้งแบบเปียกและแบบแห้ง โดยใช้พลังงานจากถ่าน เอ เอ สองก้อน แถมยังมาพร้อมกล่องเก็บสำหรับพกพาและป้องกันการเปิดเครื่องเองในเวลาที่ไม่ใช้งาน ใครที่ต้องเดินทางบ่อยๆไม่ควรพลาดเลยครับ ความเร็วของรอบมอเตอร์ที่สูงถึง หนึ่งหมื่น รอบนาทีถือเป็นจุดเด่นที่ไม่ธรรมดาของเครื่องโกนหนวดรุ่นนี้เลยครับ ทั้งยังมาพร้อมใบมีดสามใบแบบทำมุม สามสิบ องศาที่มาพร้อมกับหัวโกนอิสระทำให้คุณโกนหนวดได้อย่างรวดเร็วและเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น โดยเครื่องโกนหนวดนี้สามารถโกนได้ทั้งแบบแห้งและแบบเปียกร่วมกับโฟมโกนหนวด แถมยังชาร์จไฟได้เต็มไวภายในหนึ่งชั่วโมง และมีจอแสดงสถานะแบตเตอรี่ช่วยให้ใช้งานได้สะดวกเหมาะกับใครที่ต้องการความรวดเร็วเป็นอย่างยิ่งครับ มาทำให้การโกนหนวดของคุณง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเครื่องโกนหนวดแบบห้าใบมีรุ่นนี้กันดีกว่าครับ ด้วยประสิทธิภาพของระบบฟอยล์สามรูปแบบและระบบเซ็นเซอร์ที่ใช้ตรวจจับความหนาของหนวดเคราทำให้สามารถโกนหนวดเคราได้อย่างหมดจดไม่ว่าจะหนวดสั้นหรือหนวดยาว นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบหัวโกนที่โค้งอย่างอิสระ ช่วยให้โกนได้ทั่วถึงทุกมุม ที่สำคัญคือใช้เวลาชาร์จเต็มเพียงหนึ่งชั่วโมงแถมยังล้างได้ง่ายด้วยแรงสั่นสะเทือนจากระบบโซนิกอีกด้วย ทั้งใช้ดีและดูแลง่ายแบบนี้ต้องมีไว้สักเครื่องแล้วล่ะครับ เครื่องโกนหนวดรุ่นนี้โดดเด่นด้วยใบมีดสามใบที่มาพร้อมเทคโนโลยี Nano Edge ทำมุม สามสิบ องศาบวกกับแผ่นฟอยล์โค้งมนช่วยให้โกนหนวดได้แนบสนิทและเกลี้ยงเกล่า นอกจากนี้ด้วยหัวโกนอิสระรอบทิศทางยังช่วยให้โกนได้เข้ากับสรีระใบหน้าและคางได้เป็นอย่างดี แถมยังมีชุดใบมีดการจรทำมุม สี่สิบห้า องศาแบบเลื่อนขึ้นมาช่วยให้คุณตกแต่งเคราและจรได้ง่ายขึ้น ที่สำคัญยังมีไฟเลดแสดงสถานะการชาร์จแบตเตอรี่และใช้เวลาชาร์จเพียงแค่หนึ่งชั่วโมง เท่านั้นครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด